อยากสำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ คุณต้องรู้และใช้สิ่งนี้เป็น ในหัวข้อกฎแรงดึงดูด คนหนึ่งที่เริ่มมาจากครูฝนใช้กฎสัจธรรม แล้วก็ไม่ได้รู้จักกฎแรงดึงดูดมาก่อน วันที่เราเปิดใจ วันที่เรายอมศิโรราบ วันที่เราแบบสงสัย วันที่เรางง คือทุกสิ่งทุกอย่างเราคือต้นเหตุในทุกๆเรื่อง พอเราคือต้นเหตุในทุกๆเรื่องอะเห็นคนสำเร็จมีเยอะเนาะ แต่มีเยอะในที่เนี้ย ก็มีหลายแบบอีก บางคนสำเร็จแบบง่ายๆเบาๆ บางคนสำเร็จแบบหนักๆยากๆ ในเมื่อเราทุกคนมีสิทธิ์เลือกอะถ้าเราเลือกได้ครูฝนใช้คำนี้ว่า ถ้าเราเลือกได้ ก็ไม่คงไม่มีใครอยากเลือกแบบสำเร็จแบบยากๆหนักๆก็คงไม่มีหรอกเนาะ ถ้าเลือกได้ ทีเนี้ยแต่ในความเป็นจริงอะเราเลือกได้ แต่เราก็ต้องรู้ว่าการที่เราจะสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆมันมีวิธีการหรือมันมีกระบวนการแบบไหน อันดับแรกคือเราต้องเชื่อด้วยนะว่ามีอยู่จริง คือถ้าเราไม่เคยเก็บหลักฐานแล้วเราไม่เคยเชื่อไม่เคยรู้ข้อมูลชุดแบบนี้มาก่อน เก็บเอาเฉพาะข้อดีไปต่อยอด แต่ถ้าเราศึกษามาระดับหนึ่งแล้วเข้มข้นกับตัวเองมาระดับหนึ่งแล้วทุกคนครูฝนกล้าพูดเลยว่ารีบเปิดใจรีบศิโรราบรีบเริ่มให้เร็วที่สุด เพราะว่าอะไรครูฝนทำออนไลน์ก่อนที่จะมาใช้กฎแรงดึงดูดด้วยครูฝนทำมาประมาณ ปีกว่าๆ2 ปี เริ่มมาเข้มข้นกับกฎแรงดึงดูดจริงๆเอาปีที่3พอวันที่เรายอมศิโรราบทุกคนเหมือนเราได้ติดกระดุมถูกเม็ดเหมือนหลายๆอย่างที่เราแบบไม่มีแรงต้านไม่คิดว่าตัวเองรู้แล้วอ่ะเหมือนเป็นน้ำไม่เต็มแก้วเหมือนยอมเรียนรู้ใหม่อ่ะ เพราะเราก็อยากสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆ พอเราได้มารู้แก่นจริงๆทุกคนครูฝนกล้าพูดเลยว่าใครก็ตามที่อยากสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆคุณจะต้องรู้จักกฎแรงดึงดูดและใช้กฎแรงดึงดูดเป็น กฎแรงดึงดูดคือกฎธรรมชาติที่ต่อให้เราจะรู้หรือไม่รู้ซึ่งครูฝนก็กล้าพูดเลยนะว่าลูกศิษย์ครูฝนหลายคนก็ใช้สิ่งนี้แต่แค่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูดการที่เรารู้กับไม่รู้ต่างกันอย่างไรการที่เราไม่รู้ว่าเราใช้อยู่ ถ้าโฟลว์เรามันดีเราก็จะได้ผลลัพธ์แบบนั้นเรื่อยๆอ๋อจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่ว่าอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเรารู้ เราจะจงใจสร้างได้เราจะบังคับตัวเองได้ ว่าเราจะใช้กฎแรงดูดเราจะใช้กับผลลัพธ์แบบนี้ ทีนี้พอเรารู้กับไม่รู้ทุกคนเฮ้ยความต่างมันต่างกันนิดเดียว ถ้าเรารู้เราจะสร้างซ้ำได้ แต่ถ้าเราไม่รู้การสร้างของเราบางครั้งมันก็ซ้ำแล้วก็มันก็ไม่ซ้ำทีนี้แล้วแต่ว่าใครจะเปิดใจ ทีนี้ด้วยครูฝนนะมาจากพื้นของสัจธรรม พอครูฝนมาจากพื้นของสัจธรรมสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็ต้อง ยอมเปิดใจเหมือนที่บอกเราต้องยอมศิโรราบก่อนว่าเฮ้ยแล้วมันต่างยังไงกฎแรงดูดกับสัจธรรม สัจธรรมจะเป็นการที่ให้เราฝึกให้เราอยู่ตรงกลาง แต่กฎแรงดึงดูด ให้เราอยู่ด้านบน ตรงกลางกับด้านบน คนละโฟลว์ ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจและเราตีโจทย์ไม่แตกเราคิดว่าเราน่าจะนู่นนี่นั่นกลายเป็นว่าความสำเร็จของเรามันจะหนักทุกคนที่พอครูฝนได้เปิดใจใช้กฎแรงดึงดูดทุกคนมันเลยทำให้เราเห็นภาพเลยว่า วันที่เราทำออนไลน์แล้วเราใช้กฎแรงดูดกับวันที่เราทำออนไลน์แล้วเราไม่ได้ใช้กฎแรงดูด สภาวะในการทำคนละเรื่อง ผลลัพธ์ในการทำคนละเรื่อง เพราะฉะนั้นใครอยากสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆอนุญาตตัวเองเปิดใจให้รู้จักกฎแรงดูดจะเรียนกับใครก็ได้อยากสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆอนุญาตให้ตัวเองใช้กฎแรงดึงดูด ถ้าเราไม่อนุญาตไม่มีใครช่วยเราได้นะครูฝนบอกให้ ครูฝนทำออนไลน์ในช่วงขณะหนึ่งมีคนทักมาปรึกษาเหมือนกันมีคนทักมาถามว่าครูสัจธรรมกับกฎแรงดูดเหมือนกันไหมเอาจริงทุกคนคือทางเดียวกันแต่มีความต่าง คือเรื่องเดียวกันนั่นแหละแต่มีความต่างคนที่ใช้กฎแรงดูดจะไปขยี้สภาวะความสุขโฟลว์ความสุขด้านบน แต่คนที่ไม่ได้ใช้กฎแรงดูดจะไม่ขยี้สุข จะอยู่ตรงกลาง และพอเราอยู่ตรงกลางแล้วถ้าเราไม่ได้เทรนตัวเองจริงๆถ้าเราไม่ได้เข้มข้นกับตัวเองจริงๆธรรมชาติของมนุษย์อ่ะมันจะไหลลงต่ำถ้าเราไม่ได้เข้มข้นในการฝึกตัวเองจริงๆโดยสัญชาตญาณของมนุษย์ไม่ต้องฝึกมันจะไหลลงต่ำที่ครูฝนเปิดใจใช้กฎแรงดูด สภาวะข้างในอ่ะคนละเรื่องเลย มันต่างกันยังไงครูฝนเอาจริงๆแล้วพอวันที่ตัวเองตกผลึกเนาะ มันทำให้เรารู้เลยว่า คนที่ใช้กับไม่ใช้และคนที่ฝึกกับไม่ฝึกไม่เหมือนกัน คนที่สำเร็จง่ายๆสบายๆมีไหมมีคนที่สำเร็จแบบยากๆมีไหมมี อยู่ที่เราเชื่ออยู่ที่เราเปิดใจถ้าเราเชื่อแบบไหนเราจะได้แบบนั้นเพราะอะไรเพราะถ้าเราไม่เชื่อว่าสำเร็จง่ายๆสบายๆไม่มีจริงหรอกงั้นนั่นแหละก็คือเราก็ปิดประตูใส่หน้าตัวเองตั้งแต่ทีแรกแล้วว่ามันไม่มีอยู่จริง แต่ถ้าเราเชื่อว่ามันมีอยู่จริง เราจะมีบางสิ่งบางอย่างมันจะมีชุดข้อมูลบางอย่างมันจะมีอะไรก็แล้วแต่แหละทำให้เราได้มาอยู่ในได้มารู้เรื่องนั้นน่ะเหมือนครูฝนเมื่อปีที่แล้วอ่ะง่ายๆครูฝนเพิ่งจะยอมศิโรราบ และยอมเรียนรู้จริงๆตัดสินใจลงเรียนคอร์สของครูลุง มันเลยทำให้เราแบบวันที่เรายอมศิโรราบเราก็เลยแบบเอาวะ เราอยากสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆเราไม่อยากเหนื่อยแล้วอ่ะเราเหนื่อยมาเยอะแล้วอ่ะเราแบบว่าอยากอยู่ในโฟลว์แบบเบิกบานมีความสุขที่แบบว่า <laughs> จิต เป็นนายกายเป็นบ่าวและถ้าเราเข้มข้นเรื่องภายในจริงๆครูฝนกล้าพูดเลยว่าชีวิตเราแต่ละคนจะไม่เหมือนเดิม เนาะวันนี้ก็ประมาณนี้มา